สวัสดีค่ะพบกับช่อง Jtp Bnl นะคะ ต้องจิบน้ำเพื่อบำรุงคอนิดนึงนะคะ เพราะเราจะพูดกันยาวๆนิดนึงเกี่ยวกับการอัปเดตตาราง World Tour ในโซนเอเชียของ YG ในวันนี้นะคะ ซึ่งทำเอาเราช็อกไปเลยนะ เอาจริงๆในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้อัปเดตในโซนยุโรปอเมริกาไปแล้วนะคะ ว่ามีเมืองไหนที่ได้เพิ่มรอบบ้าง เมืองไหนเพิ่มรอบบ้าง แล้วในคลิปนั้นเราก็ได้พูดถึงโซนเอเชียประเทศหนึ่งนะคะว่าประเทศอะไรได้อัพเพิ่มรอบนะคะ นั่นก็คือฮ่องกงนะคะความจริงตอนแรกเราคิดว่าฮ่องกงมีรอบเดียวนะ แต่ความจริงเขามี2รอบอยู่แล้วนะคะ แต่คือที่อัปเดตใหม่ก็คือเพิ่มอีก1รอบนะ ถูกต้องแล้วนะคะ เป็น3รอบนะ โอ้ my god YG ทำไปได้นะคะเธอฉันนี้ก็ดีใจกับสาวๆ แล้วก็สงสารสาวๆไปด้วยนะ ในความรู้สึกของเรานะ ขัดแย้งนิดนึงนะคะ แล้วก็จะนอกจากนั้นนะคะ เราคิดว่ามีฮ่องกงที่เพิ่มรอบที่เดียวใช่ไหม แต่ความจริงก็คือ มีอีก2ประเทศนะคะที่ได้เพิ่มรอบ นั่นก็คืออินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ เพิ่มอีกประเทศละ1รอบ เพราะว่าตอนแรกมีแค่ที่ละ1รอบอินโดนีเซีย1รอบที่จาการ์ตานะคะ ที่มะนิลาฟิลิปปินส์1รอบนะคะแต่นิวนี่ก็คือเพิ่มมาอย่างละ1นะคะยอดเลย แต่ดีตรงที่เรามานั่งไล่ในโซนเอเชียแล้วอะค่ะที่กรุงเทพไม่ได้อัพไม่ได้เพิ่มนะคะ ก็ 7-8 มกราเหมือนเดิมนะ แล้วก็เพิ่มที่ฮ่องกงนะคะ 13 14 15 มกรานะคะ กรุงริยาดวันที่ 20อาบูดาบี 28 นะคะ มกรานะคะ แล้วก็พอจากนั้นก็คือเดือนกุมภาสาวๆก็หยุดยาวเลยมาเริ่มต้นทัวร์อีกทีที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะคะ วันที่ 4 มีนานะคะ แล้วก็ต่อที่กรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียนะคะ 10 11 แล้วก็ 12 มีนานะคะ แล้วก็ที่เกาสงไต้หวันนะคะวันที่ 18 มีนา ต่อกันด้วยที่มะนิลาฟิลิปปินส์คือ 25 แล้วก็ 26 มีนานะคะ 13 พฤษภาที่สิงคโปร์นะคะจบที่มาเลจบเอเชียที่สิงคโปร์นะคะแล้วก็สาวๆก็จะไปต่อที่โซนโอเชียเนียนะคะ โอเชียเนียหรือโซนทวีปออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ไปต่อที่เมลเบิร์นแล้วก็ซิดนีย์นะคะ ออสเตรเลียนะ เมลเบิร์นก็มี2รอบนะคะ 10 แล้วก็ 11 นะคะออสเตรเลียก็มี 16 แล้วก็ 17 นะคะที่ซิดนีย์ แล้วก็มาที่21มิถุนายนอีกหนึ่งรอบเมืองออกแลนด์ไม่รู้ว่าโซนเนี้ยออกแลนด์จะมี2รอบหรือเปล่านะแล้วก็อันนี้เราก็ไม่มั่นใจนะคะเพราะว่าเขาอัปเดตเป็นโซนๆนะแต่วันนี้เราช็อกมากนะคะที่ฮ่องกงเพิ่มอีกหนึ่งรอบเป็น3รอบนะคะ โอ้ my god ทำไม YG เธอไม่เพิ่มที่กรุงเทพด้วยล่ะคะ789อะไรอย่างนี้ เนาะฉันเชื่อนะว่า ยังไงรอบที่3ก็เต็มนะคะ ไอ้มีแค่2รอบนี้ก็ หยุมหัวกันสุดๆอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย